All the good girls you take out for dinner, but all the bad girls you take out for liquor. All the good.
มีรับบอลแรกดีครับ อัจฉราพร
โอ้โห
เต็มพักลูกนี้
เต็ม
Since you told me hi on a starry night, it was easy to catch me with your big brown eyes and the way you smile.
เสิร์ฟมาบอลแรกเราโอเคนะครับแทรกเข้ามาเอาครับเรายังดึงกลับมาได้ครับอัจฉราพร คงยศครับ
พรพันธ์ให้โอ้โหลูกนี้อัจฉราพรกดลูกนี้ยังไม่หายนะครับยังอยู่แต่ว่าเวียดนามได้แค่ฟรีบอลนะครับเอาข้ามมาก่อน พรพันธ์ให้แล้วก็ เนี่ยครับ หมุนมาตีทางอัจฉราพร
ก็ อัดลงไปครับ
บอลพันเซตมา โอ้โหอัจฉราพรลูกนี้
ลูกนี้ตีไป ทีมไต้หวันนะครับ แซงทางหลู่ฟังอยู่ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับแล้วเราแทรกมาตรงนี้กับบอลสูตรสวยงามครับอัจฉราพร คงยศครับ ผู้เชี่ยวชาญอยู่แล้วครับในการตั้งบอลนะครับแต่ตรงนี้บอลแรกเป๊ะเลยครับแล้วแทรกเข้ามาโอ้โหลูกนี้สวยงามมากเลยครับบล็อกนี่ไปพะวงทาง
Me, the thing inside is killing me. I'm holding on, I'm holding on.
หลินเสียตั้งไปที่หัวเสาซ้ายมาปิยนุชรับได้พรพันธ์ให้มาอัจฉรพรตี จากรับเป็นรุกแล้วก็
ครับเสิร์ฟอ้าวปิยนุชตั้งให้ตั้งให้อัจฉราพรโอ้โห แถวแถวเส้นสามเมตรแต่ว่าถ้า
บอลแรกดีครับ อัจฉราพรตบลูกนี้ลงรับไม่อยู่ครับทางสร้างสรรค์
อยู่ที่ส่วนเสิร์ฟนะครับพรพันธ์บอลสั้นตีติดบล็อก คราวนี้ปีนุชต้องเซตเองนะครับแล้วก็อัจฉราพรขึ้นตีเป็นแต้มครับ
การเราซื้อเอาฉลับเน็ต
โอ้โหชางลิเหวิน เรายังเก็บได้ครับสามเมตรกลางมาอู้กลายเป็นเซตนี้เราทะลุทะลวงดีครับต่างจากเซตที่แล้วอย่างสิ้น
I'll never forget you
เสิร์ฟเลียดตะข่ายมาโอ้โหเสิร์ฟดี
since you told me hi
มากครับ อัจฉราพรแล้วตรงนี้ทางชางลี่เหวิ
on a starry night.
นตีมาเราเก็บได้ครับ
It was easy to catch me
มาแล้วครับสามเมตรกลางโอ้โหบอล
with your big brown eyes and the way you smile. I guess that you believe in me, the thing inside is killing me.
ยี่สิบเจ็ดนะครับ ลงมา พรพันธ์ยกมาอัจฉราพรตบไม่เหลือครับ
I'm holding I'm holding on.
ยี่สิบ เจ็ดก็เป็นทาง
I just wanna get you forever, forever.
เสิร์ฟครับทางชางลี่เหวินเรายกมาตรงนี้โอ้เข้าใบหน้าเลยอะครับของทางชางลี่เหวินครับลูกนี้
Forever, I just wanna.
หรือว่าถ้าไม่อยากรับเสิร์ฟก็เสิร์ฟติดเสิร์ฟออกไปครับชิมามุระ บอลเร็วแล้วครับ มีกระโดด
มาส่วนลายจัดวันนี้นี่มาจากบาเรนนะครับที่ยืนตรงข้ามกับผู้ตัดสินนะครับ แล้วตรงนี้เน้นๆแล้วครับไม่เหลือครับอัจฉราพร คงยศครับ
I guess that you believe in me, the thing inside is killing me.
แรก
I'm holding on,
ตะข่ายมาก็จริงแต่เขายังตีได้นะครับยกมาไม่มีบล็อกแต่เราเอาอยู่อัจฉราพรตรงนี้เคาะครับไม่ได้ตีครับเคาะไปครับลงเส้นไปครับ
บัวเสิร์ฟครับ อืมยกมาอัจฉราพรตบมาไม่ไหวครับ อืมตกลงไปครับ
I just wanna forever.
นี่ครับคราวนี้ต้องแก้ไขแล้วครับ มาแล้วก็เป็นโอกาสของไทยบ้างนะครับปรวันให้มาอัจฉราพรขึ้นตีและเป็นคะแนนสุดท้ายในเซตนี้ครับเรา
ไปต่อนะครับที่วีลีกของญี่ปุ่นครับ
อืม ตบโอ้โหลูกนี้ครับเต็มเต็มเลยครับ
โอ้โหไทย
เอาเสิร์ฟ
โอ้ดาววันนี้เสิร์ฟดีมากเลยครับ แรกเขาเป๊ะนะครับตรงนี้แล้วก็โอ้โหสั้นหลังตรงนี้นี่ก็แหม สี่ต่อสามครับ
พิมพิชยาเสิร์ฟมาครับ ตูโคว่า อืม
โอ้โหลูกนี้นี่งางงางแน่ ทางไทเป เราแทรกเข้ามาอัจฉราพรโอ้โหเขาก็ยังเหนียวครับ เราบล็อกเลยครับจบจบไปครับตรงนี้โอ้โห monster block เข้า
กกดำเสิร์ฟนะครับ
ก็พอยกขึ้นมาเป็นยกหลังมาตรงนี้โอ้ยบล็อก้สนิทเลยครับอัจฉราพร
โอ
คงยศ
เสิร์ฟมา รับไปได้โอ้โหตรงนี้ ญี่ปุ่นช่วยกันกลับมาอีกทีนึง เสาตบไปติดบล็อกครับบล็อกได้ดี